สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขันหมากเบ็งประยุกต์นะคะ จะทำในรูปแบบนี้ให้ดูนะคะ เพราะว่ามีแม่ๆขอเข้ามาเยอะมาก ว่าอยากดูตอนประกอบนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายให้ดูเลยค่ะ วันนี้ก็มาดูคลิปกันแบบยาวๆ ทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ เริ่มคลิปยุ้ยจะม้วนกรวยรอไว้ก่อนนะคะ ความกว้างของใบตองที่ใช้ม้วนกรวยจะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วค่ะ การทำกรวยแนะนำว่าให้ซ้อนใบตองสัก2ใบนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ใบเดียวมันจะไม่แข็งแรงแล้วก็จะไม่หนา เวลาแม็กเวลายึดอะไรจะไม่ค่อยอยู่ค่ะ ได้กรวยเรียบร้อยแล้วก็ไปทำกลีบกันเลยค่ะ วันนี้ใช้ใบตองขนาดนิ้วครึ่งนะคะ นำใบตองมาพับเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ทำทั้งหมด9ชั้นนะคะ เราจะใช้แม็กเย็บตลอดระหว่างการทำนะคะ จะไม่ทำให้ครบ9ชั้นแล้วค่อยแม็ก เพราะไม่งั้นมันจะแม็กไม่อยู่ค่ะ ส่วนการเรียงกลีบก็คือให้กลีบเขาเสมอกันนะคะ จะไม่ทำลดหลั่นลงมาเยอะ หรือถ้าเราต้องการทำลดหลั่นลงมาก็คือให้ลดหลั่นลงมาแค่นิดเดียวค่ะ เพราะถ้าทำลดหลั่นลงมาเยอะ เวลาแซมดอกพุดเข้าไปจะไม่สวยนะคะ ครบ9ชั้นแล้วตัดส่วนเกินออกให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ นี่ก็แอบไม่อยู่นะคะเนี่ย เพราะว่ากลีบเขาค่อนข้างหนา ขนาดว่าเราเย็บตลอดการทำนะคะ ในส่วนของการประกอบกรวยขออนุญาตใช้เข็มกับด้ายนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันแน่นหนากว่าตะปูเข็มอะค่ะ จะเริ่มเย็บจากด้านล่างก่อนนะคะ วิธีการเย็บก็คือไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะคะ เย็บแค่ให้อยู่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายที่เหลือก็ใช้ดอกไม้บังหมดอยู่ดี ก็เย็บยังไงก็ได้ให้อยู่ จากนั้นจะยึดด้านบนด้วยนะคะ ดึงกลีบออกมาสัก2กลีบค่ะ แล้วก็เย็บในลักษณะเหมือนในวิดีโอนะคะ ถ้าไม่เย็บแบบนี้จะไม่อยู่นะคะ แล้วก็เวลาแซมดอกไม้ก็จะไม่สวยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีเทคนิคนะคะ การเย็บ เย็บยังไงก็ได้แค่ให้อยู่ค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญในการเย็บก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ เย็บแค่2จุดนี้ก็อยู่แล้วค่ะ ระหว่างเย็บก็ดูด้วยนะคะ ความสูงของกลีบต้องเสมอกันค่ะ ถ้าทำไม่เสมอกันก็ไม่สวยเหมือนเดิมนะคะ ในวิดีโอยุ้ยจะใช้กลีบสีเขียวเข้มกับใบตองอ่อนสลับกันนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่ให้ใช้เป็นกลีบใบตองแก่อย่างเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าใบตองอ่อนมันรู้สึกว่าจะทำยากนิดนึง แล้วก็เวลาแซมดอกไม้อะกลีบเขาจะอ่อนจะนิ่มอะค่ะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ทำรัดข้อให้ดูด้วย ใบตองที่ฉีกทำรัดข้อวันนี้ใช้อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะคะ เปียรัดข้อกลีบแรกไม่ต้องแม็กนะคะ จะมาเริ่มแม็กกลีบที่2 เพราะว่ากลีบแรกอะค่ะ เราจะดึงออกอยู่แล้ว ตอนที่เราจะประกอบนะคะ จริงๆรัดข้อก็ยังไม่อยากทำลงให้ดูเท่าไหร่นะคะ เพราะคิดว่าตัวเองยังทำไม่ค่อยสวย ต้องฝึกฝีมืออีกเยอะ ชอบตกม้าตายตอนรัดข้อนี่แหละค่ะ ระหว่างทำรัดข้อมีส่วนเกินตัดออกทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นรัดข้อเราจะบานไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใหญ่ออกไปเรื่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ดึงกลีบแรกออกค่ะ แล้วก็นำมาสวมใส่นะคะ เขาจะพอดีกันเลย ใช้แม็กยึดด้านในให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็นำขันหมากเบงเรามาสวมนะคะ ขั้นตอนนี้ยุ้ยจะใช้ตะปูเข็มยึดระหว่างรัดข้อกับขันหมากเบงนะคะ จะได้แน่นๆ แต่ว่าลืมถ่ายวิดีโอลงค่ะ รอยต่อตรงนี้ไม่ต้องกลัวไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดอกไม้บังเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็มาแซมดอกพุดนะคะ นำดอกพุดมาแซมกลีบทั้ง4ทิศเลยนะคะ วันนี้ทำให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ประดับดอกไม้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ขันหมากเบ็งในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากแถมสวยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ถ้าวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ